ที่มาที่นี่นะคะ ก็คือมีหกสิบเอ็ดกับสามสิบสองนะคะซึ่งมันเป็นมันถูกแยกเป็นสองคดี นะคะ แล้วก็ทั้งสองคดีเนี่ย ตอนนี้ศาลพิจารณาเรื่องขออ่า ฝากขังแล้ว ก็ศาลยกคำร้องฝากขังนะคะ ก็คืออนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ โดยที่หลักทรัพย์ประกันก็คืออยู่ที่คนละ สองหมื่น บาทนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ศาลกำลังทำเรื่องเพื่อที่จะปล่อยตัว ซึ่งก็จะปล่อยตัวที่นี่นะคะ แล้วก็ทุกคนก็เรียบร้อยดีนะคะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวรอพวกเรารอกันนิดนึง เพราะว่าคือพอมันคนเยอะเนี่ยเนี่ยขนาดนายประกันก็เซ็นกันมือหงิกเมื่อกี้เรา เพ <laughs> ราะนายประกันนี่ต้องเซ็นประมาณห้าจุดอะต่อหนึ่งฉบับ ก็คูณไปอะค่ะ เท่าไหร่นะ เก้าสิบเก้า อะไรประมาณนั้นนะคะ อันนั้นอันนั้นนายประกันเลยค่ะ นายประกันไทยอยู่นี่เลย
ที่และกรณีของไบร์ทอ่ะที่มีหนึ่งหนึ่งสองจะโดนอายัดตัว
ค่ะ อ๋ออันนั้นก็เป็นไม่ไม่ค่ะ เพราะว่าอันนี้วันนี้ก็คือก็ปล่อยตัวชั่วคราวไปไม่มีปัญหาอะไรทุกคนก็จะได้กลับค่ะ
ไม่เนาะ กลัวว่าจะฮุบไว้
แล้วก็เออเราก็สบายใจกันนะส่วนหนึ่ง แต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องใช้เวลาทุกคนก็สบายดีอยู่ข้างใน
อธิบายเรื่องคดีหน่อยค่ะเขาฟ้องกี่
เอ่อข้อหาทั้งหมดเนี่ยเป็นพรกฉุกเฉิน มีพรกฉุกเฉินเอ่อพระราชบัญญัติเอ่อความสะอาดนะคะ เอ่อกรมพรบเขาเรียกอะไรนะพรบควบคุมโรคนะคะ คือหลักก็คือเป็นเรื่องนี้ ซึ่งโทษมากสุดก็คือไม่เกินก็คือพรกฉุกเฉินนะคะ ก็คือไม่เกินสองปีนะคะ ก็เลยมาขึ้นศาลแขวงนะคะ แล้วเดี๋ยว จริงๆเนี่ยคือตำรวจ คัดค้านการประกันตัวสำหรับคดีหกสิบเอ็ดคน แต่ศาลก็เห็นว่าเป็นเรื่องเดียวกันศาลก็ ถือให้ยกคำร้องเรื่องคัดค้านการประกันตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องปล่อยตัวชั่วคราวไม่มีปัญหาละ ก็เหลือแต่ว่าเดี๋ยวพอเสร็จจากนี้ กลับไปก็อาจจะต้องมีกระบวนการเรื่องของการที่จะต้องมาสอบข้อเท็จจริงสำหรับทนายความที่ต้องสอบข้อเท็จจริงกับตัวความแต่ละคน เพราะว่าจะต้องยื่นคำให้การเพิ่มเติม เนื่องจากว่าเรา รับปากว่าเราจะยื่นคำให้การเพิ่มเติมกับตำรวจเนี่ยภายใน ยี่สิบ วัน เพราะที่เราให้การไว้ชั้นต้นนะคะ เมื่อวานเนี่ยก็เป็นการให้การปฏิเสธนะคะ เนื่องจากว่ามันไม่สามารถสอบข้อเท็จจริงได้ทัน มันมันเยอะมาก แล้วก็ทนายก็มีน้อยนะคะ ก็คิดว่า หลังจากนี้เนี่ยค่ะกระบวนการก็คงต้องเป็นกระบวนการที่อยู่ในชั้นตำรวจ เมื่อเรา ให้การเพิ่มเติมแล้วเนี่ยตำรวจก็มีหน้าที่พิจารณาว่าควรจะสั่งฟ้องใครไม่สั่งฟ้องใคร เราก็คิดว่าตำรวจคงมีดุลพินิจในการที่จะแยกแยะได้ว่าไม่ควรที่จะสั่งฟ้องหรือสั่งฟ้องนะคะ คือจับก็อีกเรื่องหนึ่งแต่พนักงานสอบสวนมีหน้าที่จะต้องคัดกรองเรื่องข้อเท็จจริงว่ามีความผิด ตามกฎหมายที่แจ้งจับที่จับมาหรือเปล่าและถ้าสมมติพนักงานสอบสวนมีคำสั่งสั่งฟ้องเนี่ยก็จะไปอยู่ในชั้นอัยการก็อัยการก็มีสิทธิ์ที่จะ ใช้อำนาจในการที่จะสั่งไม่ฟ้องได้เหมือนกันซึ่งเราก็คงในฐานะทนายก็คงทำทุกขั้นตอนเพื่อขอให้ไม่มีการสั่งฟ้องคดีนะคะอันนั้นคือมากที่สุดที่เราอยากเห็นเราก็ไม่อยากเห็นให้ทั้งหมดต้องไปขึ้นศาลเพราะว่าถ้ารวมกันร้อยร้อยคนเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะรวมทั้งของเยาวชนก็คือปล่อยตัวไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะคะค่ะ อะไรนะคะ ใช่ค่ะก็คือทางเครือข่าย ยังต้องการทนายความช่วยเหลืออยู่ถ้าหากว่าทนายความท่านใดเนี่ยค่ะคิดว่าอยากจะมาช่วยทำคดีนะคะติดต่อที่ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้เลยนะคะ เพราะเพราะว่าทางศูนย์ทนายเนี่ยจะเป็นคนหลักในการที่จะบริหารเราใช้คำว่าบริหารคดีมาช่วยกันทำงานคดีนะคะ
พี่สาวคะคดีเยาวชนนะคะมันเงื่อนไขเป็นยังไงบ้างคะ
คดีเยาวชนก็ปล่อยตัวชั่วคราวเหมือนกันค่ะก็สองหมื่นบาทเหมือนกันค่ะเหมือนกันกับกับทุกคนเลย
ปล่อยแบบไม่มีเงื่อนไขใช่ไหมครับ
อ่าอ๋อมีบางรายผู้ปกครองมาก็ไม่ต้องไม่ต้องมีคือทุกคนได้รับการปล่อยตัวโดยไม่มีเงื่อนไขค่ะก็เพียงแค่วางหลักทรัพย์ประกันหรือบางคนเนี่ยไม่มีไม่มีหลักทรัพย์ประกันเลยก็คือปล่อยเนื่องจากว่าไป
อ๋อ
มี มีผู้ปกครองมาอันนั้นคือเยาวชน แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยคือไม่มีเงื่อนไข
แต่ แต่ เย็นนี้ที่ปล่อยมาคือปล่อย ปล่อยทีละ สามสิบ แล้ว หกสิบ หรือว่าปล่อยพร้อมกันหมดเลย
อ๋อไม่ค่ะปล่อยพร้อมกันหมดเลยค่ะปล่อยพร้อมกันหมดเลยตอนนี้ที่รออยู่เนี่ยก็คือจะปล่อยพร้อมกันหมด
อ๋อ อืม
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาทำเรื่องอยู่ค่ะ เอ่อ ใช่ค่ะแต่ว่าเห็นว่าบอกว่าใช้ต้องใช้หลักทรัพย์ประกันทั้งหมดคือไม่ไม่ได้ใช้ประกัน ใช้วงเงิน
อุ๊ยโทษครับ
ประกัน
โทษ
ทั้งหมดก็คนละสองหมื่นบาท
ล้านเก้า
ก็ หกสิบก็เกือบสองล้านนะคะหนึ่งแสนเก้าหมื่น
ค่ะทนาย
หนึ่งไม่หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาท
ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากเงินบริจาคของประชาชน
เพราะว่า ก็มาจากเงินบริจาคที่เข้ากองทุนทั้งหมดเลยค่ะ นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ พี่ทนาย
รอเพื่อนนะคะ จะได้ออกมาแล้วนะคะ อาจจะช้านิดนึงนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะขอ อ่าปิด รายงานข่าวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีตอนที่เพื่อนเราเดินออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ